สวัสดีครับพบกับ Slime Rancher สองกันอีกเช่นเคยแล้ว ซึ่ง จริงๆผมอยากมีอะไรจะบอกว่าที่หายไปนานสี่วันห้าสามไอสี่ห้าวันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่า ผมอัดไปแล้วรอบนึง แต่ คลิปมันระเบิด ทำให้ผมไม่ ทำให้มันสำรวจไปช่วงสำรวจตรงนี้แหละที่ผมอัดไปแล้วมันระเบิดทำให้ผมแบบเอ่ม ทำให้เซ็งมากเลยแล้วก็แบบรู้สึกอ่าขี้เกียจจังเลย ก็เลยแบบหยุดพักไปชั่วคราว แล้วก็ไปนั่งไล่เคลียร์ไอ้พวกนั้นด้วยประตูเงา นี่ตรงนี้ผมเปิดแล้ว อ่า ตอนที่ผมไปสำรวจของ ตอนที่คลิปเสียมันจะเป็นช่วงประมาณตรงนี้ แล้วก็มีเปิดประตูตรงนี้ แล้วก็มาสำรวจแมปน้ำแข็งนิดหน่อย ซึ่ง ทำให้ผมได้รู้อะไรใหม่ๆ ไอ้ตรงแมปน้ำแข็งประตูมันปิดทำให้ไม่สามารถไปได้ แล้วก็ มันมีมันต้องใช้ e อันนี้ เอ่อสลามนี่ใช้ ไอ้เม็ดของสลามตัวนี้ใช้อันนี้ในการเปิดประตู แล้วก็ ทำให้ผมเลยได้เดินย้อนกลับไปเพื่อไปเปิดประตูนี่ แล้วก็มาสำรวจแบบนี้ แบบนี้ก็จะเป็นไม่มีอะไรมาก เป็นแมปที่เดี๋ยวจะขึ้นภาพตรงปกคลิป อ่า แล้วก็ทำให้ผมเดินไปสำรวจแล้วก็ผ่านตรงนี้ แล้วทำให้ผมเจอสลามใหม่นั่นเอง ประมาณบริเวณตรงนี้จะเจอสลามใหม่ ซึ่งก็คือน้องนี่แน่น ทำให้ผมได้อีเม็ดนี่มา แล้วก็นั่นแหละครับ เปิดอีเสาตรงกลางตรงนี้ได้ ทำให้เข้าขึ้นมาตรงนี้ถึงตรงนี้ได้ แล้วก็เจอเป็นประตูปิดไว้อยู่ แล้วก็มีสลามยักษ์ แล้วก็มีประตูเงานิดหน่อยก็เลยไปเคลียร์ ซึ่งวันนี้ก็ไปสำรวจมาแล้วว่าไอตัวนี้มันชอบอะไร ก็เลยกะจะไปเปิดตรงนี้ แล้วก็กะจะไปเปิดประตู ประมาณตรงนี้ถ้ามันเหลือเวลามากพอนะ ก็กะจะไปเปิดตรงนี้ก่อนเพื่อไปดูว่ามีแผนที่อะไรอีกไหม ไอตรงนี้ก็เคลียร์ไปแล้ว เพราะว่ามันไม่เหลืออะไรให้เคลียร์แล้วตรงนั้นนะ น่าจะนะ ผมยังสำรวจไม่ค่อยหมดหรอก เพราะว่าปิดคลิปไปก่อน อ่า แล้วก็มีตรงนี้ที่เป็นประตู ประตูเงาตรงนี้มันสามารถเชื่อมไปถึงอีตรงแมปที่เป็นใต้ดินน้ำใต้น้ำได้ แล้วตรงนี้ที่เป็นแมปลาวาผมทำให้มัน เปิด เปิดประตูตรงนี้แหละที่มันมีอะไรประตูเงาอันนึง ก็กะจะสำรวจตรงนี้ เพราะยังไม่ได้ไปดูว่ามันเป็นทางไหน แค่เปิดไว้เฉยๆ แล้วเรามาสำรวจ part นี้ แล้วก็มีประตูที่ปิดไว้อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็มามีไอ้นี่ โอเค ก็ตามนั้นแหละ ซึ่ง อ่า เก็บมาชิ้นหนึ่ง นิดเดียวพอ โอเค แล้วก็ อ่า ใช่ แล้วผมก็ไปกดอะไรมานิดหน่อย ทำให้ผมสามารถ ใช้ เอิ่ม นี่ได้ teleport ผมเปิด teleport สองเส้นทางแล้ว สมมติไปไปกลับได้แล้ว เป็นไงล่ะ ได้มาตั้งสองชิ้นแน่ เป็นสีชมพูกับสีทองอันหนึ่ง ไว้กดผิด เออมันลำบากมากเลยนะการจะปลดอะไรพวกนี้เนี่ย อ่ะเก็บออกมาให้หมด นี่ไปฟาร์มมันมาแล้วของโปรดของอีตัวสลามยักษ์นั่น ปึ๊บ ปึ๊บเก็บมาห้าสิบชิ้นเลย อ่ะแล้วก็ไปอัปเกรดเลือดกับไอ้ stamina มานิดหน่อยทำให้ขึ้นจากสองร้อยเป็นสองร้อยห้าสิบ ไปเพราะงั้น เราจะไปสำรวจ map เดิมกันอีกรอบ ก็นะ มันยังเหลืออีกเยอะเลยอะที่ยังไม่ได้สำรวจอะ อะ อะไรเนี่ย จู่ๆ message ก็เข้า what the new message มีใครโทรมาขอคุยก่อน เผื่อได้ของเอาไว้ใช้ เอิ่มให้ไหนมา ธงเฉยๆ ไม่มีอะไรโธ่นึกว่าของแบบเอาไว้ใช้ เปิดประตูให้ตายเหอะ จริงๆมันมีอีกหลายอย่างเลยนะที่สามารถเปิดได้ไปหาข้อมูลมานิดหน่อย เอ่อถ้าจะไปให้เร็วสุดก็น่าจะต้องผ่านทาง อีอันนี้ นี่นี่ผ่านอันนี้ชึบ อันนี้อยู่ใกล้ประตูสุดแล้วมั้ง ใช่อันนี้มันอยู่ใกล้ประตูสุดแล้วไปวิ่งไปปึ๊บกระโดดหันหลังนี่ เรียบร้อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าล่วงอย่าล่วง บินไปบินไป ปึ๊บ ไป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 เราไปสำรวจแมปกันดีกว่า ยังเหลือเส้นทางอีกเยอะแยะที่เรายังไม่ได้สำรวจในแมปนั้น ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ไม่ต้องขึ้นบนหรอกลงทางนี้เอา ง่ายกว่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไป ชึบ อ๋อใช่แล้วก็ผมมาเก็บไอ้นี่เรียบร้อยแล้ว อ่าไอ้ที่ส่องแสงไอ้ที่สะท้อนแสง ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาไปคราฟเพิ่ม ชีวิตดีขึ้นเยอะเลย ชึบ เพราะว่ามันสามารถเก็บได้นะไอ้ที่ตั้งไว้อะมีคนมาบอกผมว่ามันเก็บได้นะพี่ผมก็แบบฮะเก็บได้เหรอก็เลยลองมาดูอ้าวมันเก็บได้เว้ยก็เลยไปนั่งไล่เก็บไอ้ที่เคยตั้งไว้ทั้งหมด ทำให้ผมมีอยู่ถึงสิบสองอันเลย ไว้กดผิด อืม อ้าวตรงนี้เป็นน้ำเหรอ อะไม่ใช่ไฟเหรอ อ๋อไฟมันอีกที่นึง อ่าใช่แล้วที่ผมบอก อ่ามันเปิดตรงนี้มันเปิดเส้นทางใช่ไหมมันให้ มันให้เรามาทางนี้นี่คุณเห็นตรงนี้ไหม นี่ ปึ๊บ มันจะเป็นประตูปิดไว้แล้วคุณต้องกระโดดน้ำขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นแนวอยู่ข้างบนตรงนั้นทางที่เชื่อมไว้อะ มันใช้ไอ้นั่นนะอี Shadow นะ เก็บก็เขาเห็นมีแพทใหม่มาเขาปรับให้มันเก็บอะไรใช้ได้น้อยลงใช้น้อยลงในการเปิดประตู แต่ว่าพวกของนี่ก็ใช้เหมือนเดิมนะเกือบห้าสิบกว่าชิ้นเหมือนเดิมแต่พวกประตูนี่ใช้ลดลงแล้ว เพราะงั้นก็สบายไปนิดนึง เอ่อ ในข้างบนนี้จำไม่ผิดมันมีทางใช่ไหม ขอสำรวจหน่อย จำไม่ได้แล้วมันเป็นยังไง ปึ๊บ โอเค เออนี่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 ตรงนี้ อึบ นี่ไง เราก็มาถึงตรงนี้ได้โดยไม่ต้องไอ้นั่นแล้ว ไม่ต้องปีน ใช้แม่น้ำเอา อึบ ปึ๊บ อึบ ก่อนอื่นเลยเราไปให้อาหารก่อนละกันเพราะว่าเรามาทางนี้แล้วอะ มันใกล้สุดละให้อาหารก่อนเราก็ค่อยไปสำรวจเพิ่มเติมจาก อี แบบที่เป็นคล้ายๆถ้ำน้ำถ้ำถ้ำถ้ำใต้น้ำ <laughs> ไป โอ้ยตอนนี้ฝนตกเหรอ สภาพอากาศปกตินี่นา นี่นี่ อึ๊บต้องขึ้นข้างบน เอ่อ มีทางให้ขึ้นแบบดีๆบ้างไหม เอ่อไม่มีโอเค เดินเอาก็ได้ แม่ง อึ๊บ ขึ้นทางนี้ อึ๊บ อึ๊บ ชาร์จชาร์จพลังงานกัน อึ๊บ ไม่ถึงได้ไงวะ โอ้ยกระโดดเอาก็ได้ อึ๊บ อีตรงนี้มันกระโดดไปถึงอยู่ เอ๊ะหรือว่าจะไปตรงนู้นเลยดีอย่าพึ่งเลยแล้วกันเอานี่ก่อน เอาไป ป้อนอาหารก่อนจะได้ไอของทิ้งด้วย นี่มันจะเป็นเปิดประตู จำได้เปล่าว่าตรงนี้มันจะปิดอยู่นี่มันให้ไปเปิดสามอันมี Shadow มี Twin แล้วก็มีอีอันนั่นที่อยู่บนเสานี่ มันเป็นน้องสลามเป็นคล้ายๆปุยเมฆน่ารักอยู่ ปึ๊บโอเคถึงแล้ว แล้วก็มาให้อาหารแล้วจ้า เอาไปกิน มาดูกันว่าห้าสิบชิ้นจะพอไหมของโปรดมันก็น่าจะพอแล้วมั้ง เออนี่ไงพอจริงด้วยใช้ยี่สิบห้าชิ้นเอ้ยประมาณยี่สิบ ยี่เออยี่สิบห้าชิ้น ไปกินตรงนู้นไปเออ ฮะทางไหนนี่กระโดดเข้าไป shortcut เหรอ ที่ไหนนี่ โอ้ อ๋อตรงนี้เหรอ โอ้ shortcut ล่ะคุณ อ๋อแค่นี้โอ้โหดีสิครับจะได้ไม่ต้องไปอะไรมาก อ๋อไม่ต้องเดินไกลแล้วในที่สุดก็จะได้ปลดปล่อยจาก การเดินมาฮื้อโหดอันนี้อะไรอ่ะ มันเพิ่งมีนะตอนแรกมันไม่มีนะสงสัยไปเคลียร์ Shadow ตู Shadow มาอยู่ตรงนี้อันนึงเนี่ยผมเคลียร์มาแล้ว มันเป็นอะไรอ่ะ ปึ๊บไปดูหน่อยจึ๊บ โอ้ โอ้ อู้ ลองกดดูดีไหมหรือว่าจะไปสำรวจที่อื่นก่อนดี ไม่รู้กดแม่งเลยแล้วกัน โอ้ my god ฮ่อฮ่อ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจใหม่ <laughs> แต่ที่รู้คือ สวยมากเมื่อกี้ แต่ที่รู้คือตอนนี้คือเราไปนั่นได้แล้วสำรวจได้แล้วโดยที่เราสามารถลงไปตรงเมฆหมอกนั้นได้โดยไม่ตาย จำได้ว่ามันมี part หนึ่งที่แบบกระโดดลงไปแล้วมันตายอยู่ ปึ๊บ ยึบ โอเค ไปเราไปเปิดประตูกันดีกว่า อีตรงกลางนั้นอย่าพึ่ง เรายังมีอะไรที่ให้สำรวจกันอีกเยอะ จริงๆมันยังมีบางอย่างที่ผมไปเห็นมาว่ามันใช้ได้อะมันเป็นเครื่องเปิดผนังอะ แต่ผมยังหาวิธีคราฟไม่ได้เพราะยังไม่ไม่ไม่น่ายังไม่เจอมั้ง อะอะไรอะ คือสามารถกระโดดขึ้นมาบนนี้ได้เลยเหรอ ไม่น่ามั้ง อุ้ยแต่โอ้โหแมป มันไปถึงโดมนั้นเลยนี่หว่า อุ้ยน่าสนเดี๋ยวค่อยไปสำรวจ part หน้า แต่ part นี้เราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะไปเปิดแผนที่ใหม่กับพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง งั้นก็ตามนั้นแหละอืม จืบ จืบ โอเค อ่าวิ่ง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  วิ่ง ถ้าคุณอยากมาเก็บเงาดีๆก็มาเก็บแถวตรงเนี้ยมันสบายดีเพราะมันไม่มีตัวอะไรมาขัด ไอ้พวกนี้มันอะไรวะเนี่ยนี่เหลือตรงนี้อีกที่ยังต้องมาหาวิธีแก้ปัญหา ไปได้เวลา ไปเปิด shortcut อีกอันนึงที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ไงล่ะ ผมเปิดแล้วอันนี้มันใช้น้อยมากนะตอนแรกเห็นว่ามันแบบไม่ค่อยขึ้นก็นึกว่าใช้เยอะ แต่พอยิงไปสักพักเอ้า ก็นิดเดียวเองนี่หว่า ปึ๊บ ตรงไหนเนี่ย โว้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  มัน ตรงไหนนี่ เอ๊ะ โอ้ เอ๊ะตรงไหนอ่ะไม่ใช่ดิตรงนี้มัน อ๋อ ประตูปิดอยู่ แล้วก็ อันใหม่ อ้ายเวน เฮ้ยนี่ไง กินเนื้อเอ่ม ขึ้นไปเอาเนื้อก่อน จำได้ว่าข้างบนมันมีนั่นอยู่ โอ้โอ้โอ้ติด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  นี่จำได้จำได้ว่ามันมีเนื้ออยู่ เนื้อเนื้อ ไม่ ไม่ใช่เอง ถอยไปฉันมาหาเนื้อนี่ไงล่ะ โอ้ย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 ออกไป เนื้อเนื้อเอาเนื้อมาให้แล้ว ชืบ เอาเนื้อมาให้แล้วกินไป แล้วก็ปล่อยออกมา สวย ชึบ ไปเลย วัด ใช่ไหมใช่ที่คิดไปปะ เออจริงด้วยมันเป็นประตูที่ปิดไว้ อืมเรียบร้อย shortcut อีกอันหนึ่ง แต่ตอนนี้เรามี shortcut ที่ดีที่สุดแล้ว ปึ๊บ อ่าเล็งดีๆนะจะขึ้นนะ ไป ชืบ โอเคขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็ไปสำรวจอีถ้ำ ใต้น้ำ จริงมันก็ไม่เชิงว่าถ้ำใต้น้ำอะแต่มันเหมือนอะ ตรงไปหน่อย ชืบ ที่นี่ตรงนี้นี่ไงเนี่ยคุณไม่คิดว่ามันเป็นถ้ำใต้น้ำมันเป็นอะไรอะถ้ำน้ำแข็งเหรอไม่น่าใช่นะ มีปะการังยังไงก็ต้องเป็นถ้ำใต้น้ำแหละ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ มาเดี๋ยวมาเย้ยว นี่ไงล่ะอืม ปึ๊บ เปิดแบบใหม่แล้ว โอ้ เรามาในส่วนที่ใหญ่ขึ้นเว้ย ไอ้ แหม อีเด็กพวกนี้มาอยู่ในนี้นี่เอง นี่นี่ตรงนี้ป่ะ ใช่ นี่ไงตรงนี้ไงที่เราต้องไอ้นี่เปิดประตูแต่มัน เปิดไงก่อน ไม่รู้แฮะ งั้นสำรวจให้หมดก่อน อะไรอะ เหมือนจะเดินทะลุไปได้เลย อ๋อ Hyper Narcotic เฮ้ย เออ Hyper Twin เอ้า โอ้ แย่ว่ะ อันนี้พังไปไม่ได้ ปึ๊บ map เปิด map มา นี่คือจุดสุดท้ายที่เราเหลืออยู่สินะ แล้วเราก็ขึ้นไปดูข้างบนหน่อยสิ นี่ไง สิ่งที่เราตามหา ทำให้เรารู้ว่า เราควรทำไงกับมัน อันนี้ ปึ๊บ ก็ยิงไปนู่น จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอาออก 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 เรียบร้อย ประตูเปิด ปึ๊บ อ๋อ มี hyper ตรงนั้นเว้ย กินผักเหรอ แล้วมันกินอะไรอ่ะ ลืมไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ดู เออบทารา มีให้ไหมอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เก็บอันนี้ไปหน่อย โอเค มันมีปะ ไม่เคยเห็นเลยนะ ไอ้พวกนี้เหรอ ตายก่อน ไม่ใช่ เออ สลายไปซะ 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 สลายไป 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 อืมอืมอืม อืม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  อืม ยังไม่หมดอีก อืม อืม อ่าหมดยัง โอ้ยน้ำหมดแล้ว อืม อืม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 สลายไป เสียงมันยังไม่หมดแสดงยังมีอยู่ โอเค น่าจะหมดของจริง เออ หมดแล้วล่ะ โอเค เอ่อ เอ้า what ไอ้นี่เปิดได้แต่ประตูไม่เปิดให้ what the fuck อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไอ้นั่นคือทางที่เรามาใช่ โอ้ โอ้เดี๋ยวก็ไปทางไปต่อ แล้ว แก้ไงล่ะนี่ เฮ้ย หรือว่า ได้ปะวะ ไม่ถึงอ่ะ สั้นไป แล้ว แก้ไงล่ะเนี่ย อันเนี้ย อืม ไม่รู้อ่ะ ก็คงต้องกลับทางเก่าอะไรมั้งถ้างั้น ใช่ มีลักษณะเดียวคือต้องกลับทางเก่า แล้วก็ค่อยเอาเงามาเปิดตรงนี้ มันน่าจะมีทางอะไรสักอย่าง แล้วก็พี่ผักนี่ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวมาเคลียร์ทีหลัง เคลียร์ลำบากแน่นอน ดูจากลักษณะ อันนี้แครอททวิน ไม่มีของโปรดของเจ้าพวกไฮเปอร์ไหนเลยเหรอ เหมือนจะไม่มีฮะ งั้นก็กลับก่อนแล้วกัน เรา กลับแล้วก็เราเข้าไป แบบอื่น เราไปสำรวจไอ้ตรงกลางกันดีกว่า ยังเหลือเวลาอีก พอให้สำรวจตรงกลางได้ กับทางนี้แหละ ไอ้ทางมันไอ้นั่น อันนี้ อันนี้ง่ายใกล้กว่าปะ เออ อันนี้น่าจะใกล้กว่า นี่วิ่งไปโลด อืม โอ้โอ้เจ็บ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  ปึ๊บ นี่ไงเนี่ยเรามี shortcut แล้วอย่าลืม เราไม่ต้องไปเดินวนอะไรนู่นนี่นั่นแล้ว ปึ๊บไปไปไป มี shortcut มันต้อง ปึ๊บ ยิงไปโหลด แต่แม่งหลบด้วยนะไอ้พวกนี้นี่ ชึบ ชึบชึบชึบ เรา อยู่ข้างล่างเลยเพราะว่า E อันนั้นก็อยู่ข้างล่าง ขึ้นมาก็ขึ้นมาแค่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เอง ใช่ปะ เนี่ย ตรงไหนนะ จะมีจุดหนึ่งที่เราไปได้ นี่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 เออนี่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  เออ นี่ไง ได้เวลาสำรวจแบบใหม่ เอ๊ะดูหน่อยสิ แบบใหม่จะเป็นยังไง นี่ประตูอุ้ยมีโดนผีด้วย โดนผีเก็บหน่อย อ่า เก็บ เรียบร้อย มันเอาไว้ทำไอ้นั่นได้โดน โดนปกติ แล้วก็มีทางลง แต่ตอนนี้เราจะไปตรงกลางนั่นกันเลยดีกว่า โอ้ มีอะไรป่ะนั้นไม่มีเนาะ ไม่น่ามีอะไรน่าจะเป็นแบบสวยๆ ปึ๊บ โอ้ my god โอ้ my god จึ๊บ จึ๊บ โอ้ นี่สินะ จุดสิ้นสุดของเกาะนี้ โอ้ย สวยอ่ะ มันเข้าแล้วจบเลยปะเนี่ย นี่ไงมีประตูอยู่ แต่ถามว่า part นี้จะเข้าเลยไหมคำตอบก็คือยัง เพราะว่าใน map อะ มัน ยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยอะดิ <laughs> อ่าพวกคุณเห็นแล้วใช่ไหมตอนนี้มันจะมี e ไอ้นั่นอะ โกโดกด e ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้แถวนี้มันก็น่าจะมีแหละแต่แค่ผมยังหาวิธีเข้าไปไม่ได้ เนี่ยอย่างประมาณตรงเนี้ยก็น่าจะมีอยู่ ไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่ได้สำรวจเลยนะ มันจะเป็นทางแยกไปอยู่ ใช่ มันจะมีให้แยกเข้าไปในซุ้มอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ น่าจะเป็นประมาณตรงแถวๆนี้มั้ง ที่ผมยังไม่ได้สำรวจ เออใช่ น่าจะเป็นประมาณตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้สำรวจ เนี่ยเห็นไหมยังมีแมปอยู่เลย เพราะงั้นผมคิดว่าผมจะพัด พัด พัดหน้าไปสำรวจตรงนี้ก่อน แล้วค่อยเข้าประตูนี่ไป ดูดี แมปมันยังเหลืออยู่ว่ะ ใครมันอยากจะเข้าไปตอนเนี้ย ไม่มีอ่ะ ไอเนี้ยก็เหมือนไปต่อได้เลยดูดิ ก้อนเมฆเนี่ย เหมือนไปต่อได้อะ ข้างหลังนี้ด้วยเนี่ย ดูดี มันเหมือนไปต่อ ไปสำรวจต่อได้เลย แต่น่าจะหมดละ แค่แบบ เนี่ยยังเหลือ น่าจะเหลือในส่วนนี้อยู่ ไอตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง เนี่ยมันยังเหลืออยู่แบบบางส่วนบางส่วนนะ เพราะงั้น น่าจะไปสำรวจก่อนแหละ ไอเนี่ยมันเหมือนเข้าไปได้อะ เพราะงั้นก็ยังไม่เข้าตอนนี้ละ แต่ว่าจะไปเช็คว่ามันไปสำรวจที่อื่นได้ไหม ก็ part นี้คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าเราจะไปสำรวจ e map ตรงประมาณส่วนที่ผมทิ้งไว้ประมาณตรงนี้ น่าจะประมาณแถวๆนี้ที่ทิ้งไว้อยู่ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง part นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนกับฉากอลังการนี่ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย